นี่เบื่ออะมีอะไรทำไหมอ่ะ
ดูซีรีส์ไหม
ซีรีส์ก็ดูอยู่อ่ะ
แล้วหาอะไรกินกัน
โอ้ยอิ่มท้องยังป่องอยู่เลย
ออกไปช้อปปิ้งแล้วกัน
โอ้ยช้อปปิ้งไม่มีตังค์อะตังค์หมดอ่ะ
เฮ้ยอันนู้นก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาอันนี้สักอย่างเลย
หยุด แน่ใจนะว่าทำหมดทุกอย่างแล้วนึกดูดีๆ
อย่าบอกนะจะให้ออกกำลังกาย
ใจเย็นๆ การออกกำลังกายนั้นไม่ยาก เรามีท่าง่ายๆมาแนะนำ ใช้เวลาไม่นานไม่เชื่อไปดู คุณรู้ไหมว่าไวรัสโควิด-19 จะเกิดการแทรกซ้อนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป และในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวหรือภูมิคุ้มกันบกพร่องอีกด้วย ซึ่งการป้องกันที่ดีคือ Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมเพียง 1-2 เมตร จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ และในปัจจุบันยังไม่พบว่าการออกกำลังกายจะสามารถป้องกันไวรัสโควิด-19 ได้โดยตรง แต่มีงานวิจัยว่าการออกกำลังกายนั้นจะเสริมสร้างภูมิต้านทานและช่วยลดความเครียด เพียงออกกำลังกายวันละ 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งในวันนี้เราจะแนะนำท่าออกกำลังกายแบบง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมา 10 ท่าง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ลุยกันเลย ท่าที่ 1 เตะเท้าและแขนไปข้างหน้า ท่าที่ 2 ขยับแขนตั้งฉาก 90 องศา ท่าที่ 3 เอนตัวไปข้างหน้า ท่าที่ 4 อ้าขา ขา
Me what I did with my life. I spent it with you. If I lose my fame and fortune, as long as
ท่าที่ 5 ซอยเท้าที
As long as I got you, baby.
ท่าที่ 6 หายใจเข้าลึกๆ ยืนขย่งขา
As long as I got you.
ขึ้นลง ท่าที่ 7 เหวี่ยงเท้าออกด้านหลัง
Ask me what I did with my life. I spent it with you. If I lose my fame and fortune, don't matter. As long as I got you, baby.
ท่าที่ 8 ย่อเข่าขึ้นลง
As long as I got you, baby. As long as I got you.
ท่าที่ 9 เหยียดน่อง
As the years they pass us by, we stare into each other's eyes, and no matter what, yeah, it's okay. As long as I got you, baby. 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 As long as I
ท่าที่ 10 โยกลำตัวซ้ายขวา
As long as I got you. As long as I got you.
และนี่ก็เป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆ 10 ท่าที่เอาไว้ออกกำลังกายที่บ้านกันนะครับ อย่าลืมไปออกกันด้วยล่ะ เอ้า ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ออกไปทำงานด้วยสุขภาพที่พร้อมไปทำงานได้ Let's go!
As long as I got you.